มึงเบิ่งเอาโลดเห็นกูเล่นหยังก็อยากเล่นนำเนาะล่าสุดเล่นดินแดนกูแล้วมึงเบิ่งพุ่นน่ะมึงหันไปเบิ่งพุ่นทั้งลูกทั้งเมียกูเฮ็ดหยังก็ผิด
มาเล่นดินลูกมาเล่นดินลูกมาเร็วๆมาเล่นดินเร็วๆเอาไม่อยากเล่นละติมาเล่นดินเร็วๆมาเล่นเป็นหมู่แม่เนี่ยแม่เหงาเหงามามาเล่นดินเร็วๆเล่นดินเล่นดินเล่นดินเร็ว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 เอามาเล่นน้ำตีมามาเล่นดินเร็วๆคือนิ่งคือเฉยเตยเมื่อยแท้มาเล่นดินเร็วๆเนี่ยเร็วๆเร็วๆเร็วๆนี่เล่นดินนี่นี่เล่นดินนั่งลงนั่งลงไปนั่งลงไปเออนั่งลงนั่งเออนั่งเอออย่านอนไหมล่ะบอกให้นั่งแม่ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นแม่สิพาขวดเร็วๆลุกขึ้นลุก
แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยขวดขวดอ่ะเล่นก็เล่นแม่บอกให้เล่นกูถามเนี่ยอ๋อคันยายกลับมาเห็นมึงสภาพนี้อ๋อมึงจะจังไหนอ๋อมึงจะได้เข้าบ้านนะมุมอ๋ออ๋อบอกกับเจ้าให้มาสกปรกเด้บอกกับเจ้าเล่นนะอ๋อแต่มึงโสโครกกับมูเด้อ๋อเบิ่งมึงอ๋อมึงโสโครกกับมูเด้มึงต้องได้อาบน้ำไหมแล้วมึงเพิ่งอาบน้ำมานำแล้วมึงมาเล่นดินแบบแบบเละกับมูจังสิอ๋อยายสิเฮ็ดจังไหนอ๋อยายก็สิตีมึงมันนี่แล้วมึงก็บ่ได้เข้าบ้านนำหมู่อืมอีหลีเห็นบ่
เล่นเอาเล่นต่อจันหูจระเข้ฟาดหางเล่นเล่นแม่อืมเกลียกให้มันมุนๆมานี่มึงจะได้ถือด่าผู้เดียวเวลายายถามยายก็ถามว่าผู้ใดเล่นดินเตตอบว่าเป็นมึงเล่นลงไปอืมกูจะโทษมึงนี่แหละเล่นดินเล่นเร็วๆเล่นครับเล่นเล่นให้มันมุนให้มันเละแต่มึงอันละอืมเล่นให้มันมุนให้มันเละแต่มึงเดี๋ยวกูหาหมองนอนก่อนนั่งก่อนดอกปะนี่โอ้ยเย็นแต่ว่าปะนี่ลมมื้อนี้ก็เย็นดีแต่ว่าผัวก็มาหันหลังไงเว้ยโอ้บ่แม่นกูหันหลังไงมันก่อนตัวนี้เฮ้อบรรยากาศโคตรดีโศกหลายจักหน่อยยายเวทแนวกินให้กินแล้วลุกไปกันดอกอืมอืมอืมหานอนในคอกกันดอกฮ้อนเล่นแล้วก็ไปตัว
จมแม่นหยังวะบ่อยู่ผู้เดียวไร้สาระ <laughs> ตายแล้ว เรียบร้อยมึงอ่ะยายกลับมามึงมึงอ่ะมึงผู้ต้องหามึงถือแท้มึงมึงถือแท้มึงถือแท้สกปรกอ่ะมึงอ่ะบอกกับเจ้ารอดมึงเกิดมาอย่างสีบ่คือหมูนี่โอ้ยมึงก็สั่งมาอ้วนแท้มึงไหนมึงสิเศร้าอ้วนขอมือดู <laughs> ก็ละหยอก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 ลาเลียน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 เหงาเลยละเหงาเลยจี เป็นแม่น